โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมช่องเป็นทำซีเฮดทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม eFootball 2023 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา เปิดแพ็ค Player of the Week เล่นนะครับ โดย วันนี้ครับมีกิจกรรม 6 ปีครับ ฉลอง 6 ปีของเกมเปสมา ซึ่งก็จะแจกบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับ ซึ่งวันนี้แจกเยอะมาก แล้วก็มีการแจก eFootball Point 5,000 Point นะครับ แล้วก็ เอาตำนานปีแรดมานะครับ ใน eFootball Shop นะ แล้วก็มี ลดราคาทองนะ คือผมก็ได้เติมมาละอันหนึ่งครับ เติม35 บาทก็จะได้ประมาณ330 เหรียญนะครับ แล้วก็ อีกอย่างครับ วันนี้ แพ็คมาเยอะมากๆ โดยก็จะมี นี่ครับ แพ็ค Game Changing Part จูดเบลลิงแฮมตัน100นะ แล้วก็ เวรัตติแล้วก็โทนี่โคนนะครับ แล้วก็มี แพ็ค Epic เยอรมนีนะครับ แล้วก็มีแพ็ค Epic ของญี่ปุ่นนะ Worldwide แล้วก็นี่ครับ Player of the Week แพ็คยูเว่ก็ยังอยู่นะครับ แต่นี่ครับแพ็ค The Week ในอาทิตย์นี้ผมว่า ก็ไม่ได้ น่าสนใจเท่าไหร่แต่ ที่ผมอยากเปิดน่ะคือ ผมอยากลอง เอลบาชีเอเซ่นะครับ คือครั้งที่แล้วผมเปิดไม่ได้ไงครั้งนี้ผมก็เลย อยากลองครับ ซึ่งก็เปิดแล้วครั้งหนึ่งนะ ซึ่งเปิดที่โรงเรียน ใครก็ไม่รู้นะเฟยนูเนี่ยครับเรวาน นี่ครับ ค่าพลังก็ถือว่าดูดีนะ ตัน 99 เหมือนเดิม ก็มีแซดกนาบี้ร่าง CF Go Pusher นะครับ นี่ครับ ค่าพลังก็ถือว่าสมดุลใช้ได้นะ ก็มีเบเมอร์พวกนี้โดคูเอสตูเบียนะ ผมก็อยากได้อยู่ แต่ผมก็อยากได้เอเซ่นะ เพราะว่า เป็นตัวที่แบบน่าลุ้นครับ เอาครับ เปิดฟรีนะ รอบที่2รอบแรกลืมอัดนะครับ อยู่โรงเรียน ได้นักเตะเฟยนูนไม่ใช่เลยนะครับ รอบนี้ มาที่ลีก สเปน ฟรีดาว โอ้โห เกลืออะไรแบบนี้ ใครเนี่ย โอ้โหประตูนะ ใครเนี่ย โอ้โห ไม่มีหน้าอีก โอ้โห เอ็ดก้าบาเดียนะ182อายุ30ค่าพลัง น่าจะเกินสุดในแพ็คละ นี่ไง จริงอะนะครับ ต่อไปนะผม เอาเอ็กตูบิยานดีกว่า เล็งไว้นานละ อยากลองบ้าง ครับร้อยทอง ร้อยทอง มา โอเคครับมาแล้ว มาที่ลีก เอาอังกฤษแบบนี้โอ้โห4 ดาว 4 ดาวน่าจะมีเอเซ่ด้วยเอเซ่นะโอ้โห แม่อยากได้พอดีนะเอเซ่ คือร่างนี้อาจจะด้อยกว่าไอ้ร่าง ที่มารอบที่แล้วนะของเอเซ่นะที่มา Player of the Week ร่างนี้โอ้โหค่าพลังก็ถือว่าลดไป เยอะกว่ารอบนั้นเยอะเลยนะครับไม่มีค่าพลังไหนดีกว่าร่างนั้นเลย แต่ก็อยากลองกันครับเพราะว่าไม่เคยมีนะ โอเคต่อไป ผมว่าผมไม่อยากลองเสียง Player of the Week เลย ผมลองไปเปิดยูเว่ดีกว่าเหลือๆผมรอบแรกผมสุ่มได้เวลาโควิดไปรอบนึงนะ เปิดที่โรงเรียนก็ไม่ได้อ่านอีกแล้ว มาที่ ลีกอิตาลีดูแล้ว5 ดาว ขอป็อกบาได้ไหม ขอป็อกบาโอ้โหฟิลิปคอสติดนะ ร่างนี้ก็ถือค่าพลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถือว่าน่าจะอ่อนสุดนะของคอสติดแต่ผมก็อยากได้นะคอสติดนะ เอามาเปิดโมงนะ ลองไปดูแพ็คอื่นบ้างแพ็คนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับผมนะ epic ก็ไม่อยากลองนะเพราะว่าผมเกลือรอเลย โอเคนะผมขออีกสักครั้งก็พอ ขออีกสักครั้ง เอสตูบิยานเบเมอร์ กานาบี้พวกนี้ก็ได้ แต่ขอเปิดที่เปิดไปที่ยูเวนตุสเอาครับขอบล็อกบาร์ ได้เวลาวิดฮอตตีมาแล้วขอบล็อกบาร์ ลีกอิตาลีอยู่แล้ว กี่ดาวเนี่ย5 ดาวบล็อกบาร์เบอร์6บล็อกบาร์โอ้โห โบนุชี่ แม่ ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะโบนุชี่ เพราะว่าไม่ปกติไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราพาไปดูนักเตะที่ได้ในวันนี้นะครับ นี่โบนุชี่คอติดพี่วีก็ได้เอเซ่เอ็ดกาบาเดีย อิกอร์ไฟซาล พวกนี้ครับเปิดฟรีไป2เลยแล้วก็มีควารัสเกเลียกับบูโน่ ที่เห็นข้างล่างเมื่อกี้ก็จะเป็นลาโฮวิดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เป็นทำ Channel นะครับ